สวัสดีครับเช้านี้นะครับมีส่งมอบเครื่องรับดอกเอนมินนะครับขนาด3-14มิมิลตัวนี้ส่งไปที่กระทุมแบรนสมุรสาครน,นะครับเดี๋ยวเรามาเทสเครื่องก่อนส่งมอบกันเลยครับมาดูชุดอุปกรณ์นะครับจะมีเครื่องนะครับมีชุดคอเลตมีสายไฟแล้วก็มีปัจจแจแอลนะครับส่วนรางนี่เป็นรางไม้นะครับ มาถึงขั้นตอนการรับดอกเอนมินนะครับอ่าตัวชุดนี้นะครับเป็นชุดล็อกนะครับล็อกของดอกเอนมินจะมีแคมล็อกอยี่2แบบนะครับแบบที่1ก็คือแบบ2ฟันกับ4ฟันคือตัวด้านในตัวนี้นะครับแบบที่2ก็คือแบบ3ฟันกับ6ฟันนะครับก็จะเห็นตามภาพนี้นะครับทีนี้เดี๋ยวทางร้านนะครับจะพามารับแบบ4ฟันก่อนเราก็จะเลือกใช้ แบบนี้นะครับเป็นตัวรับในส่วนของคอเลตนะครับตัวนี้ใช้10บมิลใช้เป็น10บมิลเพราะเราเลือกใช้ดอกเอ็นมิลที่ใช้แล้วนะครับดอกนี้นะครับดอกเอ็นมิลดอกนี้เราเราเรา,เราได้ใช้งานไปแล้วนะครับปลายมันจะบินเดี๋ยวเราจะมารับดูเลยนะครับตัวนี้นะครับของใหม่เราก็แจะเลย แกะเสร็จแล้วนะครับวิธีการใส่นะครับเราก็ขันออกมาครับพอขันออกมาเสร็จแล้วก็ใช้ตัวคอเล็ตนะครับใส่เข้าไปแบบนี้นะครับแล้วก็เอาตัวท้ายตอนนี้มาขันล็อกไว้ล็อกไว้เสร็จแล้วเราก็ใส่ดอกเอ็นมินเข้าไป นะครับง่ายๆนะครับเราก็ล็อกไว้หลังจากที่เราประกอบชุดดอกเอนมินเรียบร้อยแล้วนะครับจะได้หน้าตาแบบนี้นะครับทีนี้เวลารับนะครับมันก็จะมีเบอร์นะครับเบอร์หนึ่งเบอร์สองเบอร์สามเบอร์สี่นะครับตัวรับก็จะเป็นเดือยแบบนี้เหมือนกันครับอันตัวแรกเนี่ยจะเป็นมุมหลบหลังนะครับตัวนี้จะเป็นมุมหลบแรกตัวนี้จะเป็นฟันผ่านะครับเดี๋ยวเราก็เริ่มรับมุมหลบหลังก่อนเลย ใส่เบอร์ไหนก่อนก็ได้นะครับใส่ไปเลยไม่ให้มันจนจนเสียงดังที่ปลายฟันมันหมดนะครับเบอร์สองเบอร์สามนะครับแล้วก็เบอร์สี่แบบนี้นะครับพอรับหมดสี่ฟันแล้วแล้วก็จะได้หน้าตาออกมาเป็นประมาณนี้นะครับมุมหลบหลังก่อนแบบนี้นะครับต่อไปแล้วก็ไปรับมุมหลบแรกนะครับ ก็คือช่องที่สองช่องนี้นะครับก็จะใส่ตามเดิมเหมือนเดิมนะครับเบอร์1เบอร์สองเบอร์สเบอร์หนึ่งเบอร์2นะครับเบอร์สแล้วก็เบอร์สี่นะครับเรามาดูกัน1 2 3 4สอา่าถ้ามันยังตื้นอยู่เราก็กดช่วยมันอีกนิดนึงนะครับเบอร์เบอร์สเบอร์1เบอร์สเบอร์สองนะครับ ได้ออกมาแบบนี้นะครับเสร็จแล้วนะครับมุมหลบแรกกับมุมหลบหลังนะครับสวยงามนะครับทีนี้กรณีที่เป็นดอกใหม่เนี่ยคือรับแค่นี้มันก็สามารถไปใช้งานได้แล้วนะครับแต่ถ้าเราต้องการผ่าฟันนะครับเราก็มาผ่าต่อนะครับมาใส่ด้านบนนะครับตรงนี้เราก็จะมีแต่ละล่องเหมือนเดิมหนึ่งสสามสี่นะครับใส่ตามเดือจะมีเดือตรงนี้อยู่แล้วเวลาเราใส่แล้วก็ใส่เข้าไปเลยนะครับ เบอร์หนึ่งเบอร์สองเบอร์สามเบอร์สี่ก็ใส่ปกติเข้าไปได้เลยแบบนี้นะครับเบอร์หนึ่งเบอร์สองนะครับเบอร์สามแล้วก็เบอร์สี่เบอร์สี่แบบนี้นะครับ, 1, รบ, 3, บ,บ,รบอันนี้ก็เป็นฟันผ่าฟันผ่าที่เสร็จแล้วนะครับรับเสร็จแล้วผ่าเสร็จแล้วก็จะได้ออกมาแบบนี้เลยครับพร้อมใช้นะครับ แต่พวกเราหลายคนนะครับบางทีเขาก็ไม่ผ่ากันเพราะว่ารับมุมหลอบแรกกับมุมหลบหลังก็เอาไปใช้ได้แล้วนะครับประหยัดประหยัดใบเพชรครับประหยัดหินเพชรเราโอเคตัวนี้ถือว่าเทชรรับเรียบร้อยนะครับพร้อมส่งตัวนี้ส่งไปที่กระทุมแบนนะครับสมุดสาครโอเคขอบคุณมากครับสวัสดีครับ